ก่อนจะจมปลักราคาสังคมไทยเปลือย ครอบงำจิตใจใช้ภาษากระจาย Yeah มันรู้เทวดาชาติชั่วมันในคราบของทันซีเคสาวสิลูกของญี่ปุ่นไทยลบเลิกกันเดือนตาสโครไม่หยุดไฟหาคาลับชนยกมันเพิ่มนรกเผาใจให้มอดไหมเพราะในจอเสนหลอกลวงยั่วยาวไม่บรรลุระแกมือสนองตัณหาไรสาระจากวัยรุ่นมืดมืดมัวเมาการมาดูพุงทะยานไม่เคยพอซื้อโซเชียลรอจะแรงกล้าพอทับทิกตอกโอลิฟาเปิดประตูมาราคาคือโซ่ตัวดึงจิตหลงไหลจนลืมไม่ได้จังทุกครั้งอัตตาตับ หยุดสักนิด หยุดแล้วคิด ความอยากมันอยู่ในใจไม่ใช่ข้างนอกแต่เกิดจากตัณหา สังคมใจยุคนี้ ของเมืองมารไร เคเฟรจนโลลาสดฟีเต็มไปด้วยนมสีชมพูและเล่นใหญ่อุบอิ่มยั่วเย้าให้ใครระเบิด กาตัณหากาตัณหาโลโซบาโล มาในจอเธอลาช่วยโยนใจให้พระบิดาลากระลาใครเป็นกาตลกแต่มาไอ้ไรดับไฟในอกคือวิปัสสนาสติปัญญาเท่านั้นทั้งหาก ามปัมหา Lust overload. Stop scrolling, wake up, bro. มนุษย์ละแกมนหนูสนองตัณหาจำไรอย่างอายแชทลับดีเอ็มลับล็อกล่อล่อยั่วจนเสียวซ่านหลุดโลกแต่ลองทบทวนไต่ตรองดูสิความอยากมันว่างเปล่าเหมือนฟองน้ำเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเหมือนภาพในจอลอกตาแต่ไม่แจ้งไอ้สร้างที่ไฟสาวเซ็กซี่มวยเล่นเล่นและตัวยั่วสุดเซ็งแต่แท้จริงแล้วคือ illusion มายามารู้ไหมในยุคดิจิทัลอย่าปล่อยให้ราคาครอบงำจิตใจถูกมันครอบเมื่อหันมาดูใจตัวเองสติตั้งมั่นปัญญาแทงทะลุทะลวง Lust but craving ตัณหาประหารไรค่า ปัดแรงราดอกขานักทาเธอเพราะอยากไม่รู้จักพอ มันที่ได้เป็นหานาคราโอเมือมาในรูปคนแทน เอช ดี แต่พระองค์ทรงชนะรามาแล้วเราจะยอมแพ้ ได้ไงวะ สุดท้ายกับปัญหาแค่ปัญหา Lust overload ดับประสาทด้วยสติปัญญามันแพ้แน่ถ้าใจเตือนสังคมไม่ได้แวบทำรานรักคิดเราเราควบคุมได้ Scroll ดับมันมันสมาธิ หลุดพ้นจากกาเพลิงนี้ นิพพานมาไกลแล้ว bro
สู้ๆอย่าผู้ทรงศีลเจริญในธรรมนั่นแหละ กำช่วยญาณ
ล่องลอยไป พิภาษานรเวจี หากมีกรรมดีเราได้ผ่านประตูพระนิพพาน การลงกันหา คามาธนา ลุสโตมาล ดับมันซะด้วยสติปัญญามาแร่แน่ถ้าใจตื่น สังคมมียายมันครองเมืองแต่จิตเรา เราควบคุมได้ หยุดสครอลดันมันมันสมาธิ หลุดพ้นจากกาภายนี้
นิพพานมาไกลแล้ว bro สู้สู้ยาผู้ทรงศีลเจริญในธรรมนั่นแหละ กำชูวิญญาณ ล่องลอยไป พิภาษา นรกเวจี หากมีกรรมดี เราได้เปิดประตูพระนิพพาน